เครื่องปั๊มอักษรไดโม หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ดีอย่างไร ถ้าอยากรู้ตามมาชมกันค่ะ ก่อนไปรับชมฝากติดตามพวกเราตามช่องทางต่างๆ สวัสดีค่ะ พบกับแอป วาย เอส ซี Online รายการดีๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาด เคยเจอกับปัญหาเหล่านี้ไหมคะ การเก็บสิ่งของไม่เป็นหมวดหมู่หรือปะปนกัน วันนี้ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่เรามีเจ้าตัวนี้ค่ะ เครื่องปั๊มอักษรไดโมรุ่น หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ผลิตจากพลาสติกแข็งมีเฟือง สอง แบบใช้กับเทปขนาด หก มิลลิเมตร เก้า มิลลิเมตร ในกล่องจะแถมเทปทั้งสองขนาดมาด้วยอย่างละหนึ่งม้วน เครื่องปั๊มตัวอักษรเป็นเครื่องมือช่วยจัดระเบียบในออฟฟิศ คลังสินค้า แฟ้มเอกสาร หมดปัญหาสิ่งของปะปน ไม่แยกหมวดหมู่หรือความยุ่งยากในการค้นหาแน่นอน สำหรับการรีวิวเครื่องปั๊มอักษรไดโม หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเราจะมีสินค้าตัวไหนมาฝาก ติดตามพวกเราไว้ได้เลยค่ะ สินค้าดีๆ มีที่นี่ มีที่เรายงเจริญ ขอบคุณค่ะ